ราบนักปฏิบัติธรรมทุกท่านนะคะ เมื่อกี้เราสวดเรื่อง ธรรมะปะหังสูตร ธรรมะปะหังสูตร ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นะคะ ที่จริงทั้งหมดนี้ถ้าจะสรุปก็คือ ให้มีความเพียรนะคะ การ บรรลุธรรมอันเลิศ ด้วยการกระทำอันเลิศย่อมมีได้แล ความเพียรที่เราทำกันนี่นะ เป็นเรื่องสูงส่งสำหรับ ท่านผู้รู้สำหรับพระอริยเจ้าพระอรหันต์ ไม่มีอะไร ถ้าเราอยากพ้นทุกข์ อยากไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิด ไม่อยากมา หมกมุ่นอยู่กับความมืดกิเลสทั้งหลายทั้งปวง แค่เราทำความเพียรไปเป็นวันๆหนึ่งแค่นั้น ไม่เลิกไม่หยุด อย่าง ที่เราสวดเมื่อกี้ ด้วยการอธิษฐานจิตว่า แม้หนังเอ็นกระดูกจะเหลืออยู่หรือไม่ เนื้อและเลือดในสรีระนี้จะแห้ง เหือด ไปก็ตาม ประโยชน์ใดที่บุคคลพึงบรรลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียรบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรของตนเสีย เป็นไม่มี ลองคิดให้ดี ชีวิตเรา อะไรเราก็มีมาหมดแล้ว เหลือแต่ปัญญา ทำเพื่อให้มันรู้แจ้ง สิ่งที่มันยังไม่รู้ก็ให้รู้สิ่งที่ยังไม่แจ้งก็ให้มันแจ้ง แค่ทำความเพียรไปเป็นวันๆเนี่ย ที่จริงไม่ยากเลย อย่างนั้นที่เรามาที่นี่ เรามาเดินให้รู้สึกตัว ที่แล้วมาที่เราเดินมาเนี่ย เราเดินโดยสัญชาตญาณเฉยๆของความเป็นคนและสัตว์ แต่เรามาฝึก การเดินของเรา ให้มีความรู้สึกตัวเติมเข้าไปแค่นี้ เพราะฉะนั้นเรามาตรงนี้พยายาม เพียร อยู่กับตัวเองให้ได้ ส่วนมากเราไม่ทัน พอคิดก็ไปแล้วนึกก็ไปแล้ว มันละเอียดนะเรื่องสภาวะธรรมเรื่องกายเรื่อง จิตเราละเอียดมาก เพราะฉะนั้นชีวิตเราอะ ลองคิดเนี่ย มีแต่ทุกข์ ไม่ว่าใครเกิดมา ตั้งแต่สูงสุด พระมหากษัตริย์ลงมาถึง คนต่ำต้อยคน ยาจกขอทานอะไรก็ช่างมีแต่ทุกข์เท่านั้น ฉะนั้นเรามาตรงนี้ให้ตั้งใจทำ กลับไปบ้านก็ต้องทำ ป้าพิกุลว่าชีวิตน่ากลัว มีแต่หากรรมหาเวรใส่ตัวเอง มีแต่หาทุกข์หาความลำบากความคับแค้นใจใส่ตัวเองทั้งนั้นถ้าไม่ปฏิบัติ คนที่มาปฏิบัติ ท่านใดที่มาปฏิบัติ เป็นการเอาออก ทั้งนั้น การเอาออกเป็นเรื่องละเอียดมันไม่ใช่ออก ทีละเป็นโกเป็นกรรมไม่ใช่ เราสะสมก็สะสมวันละน้อย เราเอาออกเราก็เอาออกวันละน้อย นะ เพียรไปเพียรไป ไม่น่าเชื่อนะ ทำความรู้สึกตัวเนี่ย กิเลสก็ลดทิฏฐิมานะก็ลด ความโลภความโกรธความหลงก็ลดความมืดความ อวิชชาทั้งหลายก็ลด แล้วหลังจากนั้นเมื่อสิ่งเหล่านี้ลดไปมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น เข้ามาในจิตใจ ลองคิดพิจารณาดีๆนะ ชีวิตที่เหลือเราอะ สิ่งที่เรามีที่แล้วมาเนี่ย มันติดตัวเราไปไม่ได้ติดใจเราก็ไปไม่ได้ มีแต่ทำให้เรา ห่วง หาอะไรอาวรณ์ นี่แหละสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่า มัดใจสัตว์ ให้ทุกข์ ให้ถอยหลัง ไม่ก้าวหน้า เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจทำ พยายามทำการที่จะมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่ของง่าย การที่จะออกจากบ้านมาไม่ใช่ของง่าย ให้เราตั้งใจทำและให้มั่นใจว่า รู้สึกตัวตัวเดียวนี่แหละ เป็นทุกอย่างของพรหมจรรย์ เป็นทุกอย่างของสติสมาธิปัญญา เป็นทุกอย่าง ของศีลสมาธิปัญญา เป็นทุกอย่างของความเจริญ ของทุกคน ทำไปเหมือนไม่ได้อะไรนะคะ แต่ถ้าเราทำไม่เลิกเมื่อไหร่เราจะรู้ จะเข้าถึงความละเอียด เข้าถึงความลึกซึ้ง เข้าถึงความสะอาดความสงบ มันจะปรากฏให้เรา แต่เราพยายามอย่าหลงประเด็น เดินให้ตรงทาง ทำให้ต่อเนื่อง เรามาตรงนี้แหละ ก้าวแต่ละก้าวเนี่ยให้เราใส่ใจ ว่าเรารู้สึกตัวทุกก้าวหรือยัง พยายามใส่ใจตัวเดียว อย่าง ไม่ว่าเราจะเดินไปไหน มาอยู่ที่นี่ ให้ฝึกกับทุกก้าว มันจะได้ทุกก้าวหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ให้ฝึกบ่อยๆบ่อยๆและรึกรู้บ่อยๆบ่อยๆ ซ้ำซ้ำซ้ำอยู่ เราจะได้นิสัยเกิดความเคยชินในเรื่อง สติ ความรู้สึกตัวหรือสัมปชัญญะ ทำจนมันเป็นทำจนมันรัก บางคนจะถามว่า เอ๊ะทำตัวรู้สึกตัว ตัวเดียวจะได้อะไร ถ้าเราจะเปรียบ เทียบ ถ้าเราจะเปรียบเทียบ ชีวิตข้างนอก ถ้าเราจะไปเชียงใหม่เนี่ย เราไม่จำเป็นจะพูดไม่ต้องจำเป็นจะพูดเรื่องเชียงใหม่ ให้พูดเรื่องทางที่จะไป ถ้าไปถึงเชียงใหม่เราจะรู้จักเชียงใหม่เอง เราจะพูดเรื่องเชียงใหม่ไม่มีประโยชน์ เพราะเราไม่ได้เห็น เราพูดเรื่องจะเดินทางยังไง เส้นไหนที่มันไปถึงเชียงใหม่ แค่นั้นเอง พอไปจริงๆไม่ต้องมีใครบอกมันจะรู้เอง ทางเส้นนี้ก็เหมือนกัน นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ฟัง แล้วอีก อย่างหนึ่ง ป้าจะเปรียบเทียบ อย่างเราปลูกผลไม้ ไปซื้อต้นมาปลูกผลไม้ ไม่ต้องมาคุยเรื่องลูกเรื่องผลไม่ต้องมาคุยเรื่องความอร่อยอร่อย ให้รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยแค่นั้นเอง ถ้ารากของต้นไม้ ได้กินน้ำกินปุ๋ยดี สมบูรณ์ ต้นมันก็จะเริ่มโต พอต้นมันโต เรายังกินไม่ได้ เรายังไม่ได้ ไม่ใช่พระมรรคผล ยังไม่ได้คำตอบ พอต้นมันโตสมบูรณ์แล้วปุ๊บมันเริ่มออกดอก พอออกดอก ก็ยังสรุปไม่ได้ยังกินไม่ได้ มันไม่ถึงเวลา พอดอกกลายเป็นลูกก็ยังกินไม่ได้ รอลูกมันโต พอลูกมันโตก็ยังกินไม่ได้ รอลูกมันสุก มันเป็นขั้นตอนของมัน นะ เราไม่ต้องพูดว่ารสหวานอะไรก็ไม่ต้องพูด พอมันสุกเราก็ได้ชิมละ ได้กินละอันนั้นแหละ ที่สุดของมัน ตรงที่เราได้กินลิ้มรส เพราะฉะนั้นเรายังไม่ทัน ปลูกหรือกำลังปลูกเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องพูดลูกพูดอะไร ขอให้ดูแลให้ต้นเขาสมบูรณ์ รากเขาสมบูรณ์ นะ ตามความเข้าใจบางที่เขาก็ทุกคนก็จะสงสัยว่าจะได้อะไร เรื่องปัญญาเรื่องสภาวะเรื่องอารมณ์ปฏิบัติ ถ้าเราสร้างเหตุถูก ทำจริง เหมือนกันหมดทุกคน จะรู้ได้ แต่ความเพียรไม่ถึง มันก็ไม่ชัดเจนไม่หายสงสัย ทำความเพียรไม่ต่อเนื่อง มันก็ มืดมืดแจ้งแจ้ง คุม คุมคุมเครือเครือ นะ มันอยู่ที่การต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น ให้มั่นใจ ทางนี้เป็นทางสายเอกเป็นทางทางเดียว คือสติปัฏฐานสี่ รู้ตื่นอยู่เสมอ เราจะรู้ตื่นด้วยตนเอง ใครสอนเราไม่ได้นะธรรมะ แต่อย่างป้าพิกุลก็ ให้ความมั่นใจ ให้ พยายาม ให้เดินให้ตรงทาง ที่จริงป้าพิกุลก็กำลังเดินทางเหมือน กับทุกท่าน แต่เดินทางมานาน30 กว่าปียังเดินทางอยู่ แล้วท่านทั้งหลายอย่าคิดว่านาน มันรู้ตั้งแต่ก้าวแรก รู้ตั้งแต่ปฏิบัติธรรมวันแรก รู้สึกตัวตั้งแต่วันแรกมาถึงวันนี้ มันก็จะเป็นของมันเรื่อยๆดีของมันเรื่อยๆมันเป็นของมันเองนะเราทำไม่ได้ เราเพียงแต่ทำความรู้สึกตัวแค่นั้น นั่นแหละเหมือนเราปลูกต้นไม้เลยรดน้ำพรวนดินอย่างเดียวเขาก็เป็นของเขาเอง ธรรมชาตินี่มันเหมือนกันหมด แต่มันต่างตรงความละเอียดความหยาบ เหมือนกันหมด อย่างผลไม้ก็เหมือนกันตอนอ่อนๆทุกชนิดเนี่ยไปเอามาผ่าเลย ต้นไม้อัน ลูกของต้นไม้แต่ละต้นไม่ว่าลูกของผักของอะไร เอามาผ่ามันจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยตอนอ่อนๆเปลือก กับเนื้อใน อ่อนหมดกินได้หมด แต่พอนานไปนานไปนานไป เปลือกก็เริ่มแข็ง เปลือกก็เริ่มแข็ง นานไปนานไป แก่มาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป พอสุกมา ถึงได้กิน เปลือกอย่างหนึ่งเม็ดอย่างหนึ่งเนื้ออย่างหนึ่ง นะ ไม่ว่าผลไม้ทุกชนิดแต่ ไม่ว่ามะม่วงไม่ว่าอะไร ตอนอ่อนๆนี่เหมือนกันหมดเลย พอนานไปนานไป มันเปลี่ยนไป นะ มันเปลี่ยนไป การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ปฏิบัติธรรมใหม่ๆเหมือนไม่ได้อะไร ทำไปทำไปอ๋อ อ๋อ มันมีหลายอ้อ อ้อเรื่อยๆดีไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นธรรมชาติเรามีอยู่แล้วทุกคนทุกท่าน ธรรมะเรามีอยู่แล้ว ทุกคน พระพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นก็ตาม ไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้น มันมีอยู่แล้วมันเป็นอยู่แล้ว แต่พระพุทธเจ้า พระองค์เป็นผู้ค้นพบทาง ที่ออกจากการเกิดการแก่การเจ็บการตาย การทุกข์ทรมานปวดร้าวขมขื่น ปัญหาวันแล้ววันเล่า ตั้งแต่เกิดมาก็เริ่มมีปัญหาแล้ว บางคนเกิดมาป่วยเลย บางคนเกิดมาผิดปกติเลย ลองคิดให้ดี ถ้าเราไม่มีกรรมมีเวรไม่มีใครได้เกิดมา เรามีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี แต่ตัวที่เราฝึกเนี่ยจะล้างกรรมที่มันไม่ดีออก เหลือแต่กรรมดีๆ นะ ชีวิตที่มีกรรมหนักหนาสาโหด น่ากลัวมาก น่าสงสารมาก ไม่มีใครแก้เราได้นอกจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้นการมาที่นี่ก็เหมือนกัน ใครให้เราไม่ได้มีแต่ตัวเรา ทำไป ตั้งใจทำไป ทำไป พยายามรู้สึกตัวขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ป้าพิกุลพิจารณาแล้วสงสารตัวเองมาก เราเกิดมาทำอะไร ได้อะไรจากการเกิด ถ้าเราไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเนี่ย เห็นจิตเห็นใจตัวเอง รู้แจ้งในใจตัวเองรู้จักตัวเองเนี่ย ป้าพิกุลบอกได้เลยว่า โชคดีที่สุดในโลก โอ้ยมาถึงวันนี้กลับไปดูตัวเองข้างหลังนะ น่าสงสารน่าสมเพชตัวเองมากเลย เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายตราบใดเรายังไม่เลิก เราจะเข้าใจที่พระพุทธองค์สอน เราโชคดีขนาดไหน ได้เดินตามพระพุทธเจ้า ได้แค่ไหนเราไม่ว่า ลองคิด สิสมัยนั้นป้าพิกุลยังเด็ก ไม่มีใครพูดเรื่องนี้ไม่มี เดี๋ยวนี้เรามาอยู่ในเรื่อง ที่พระพุทธองค์พระพุทธเจ้า สอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ เพราะฉะนั้นเราต้องขยันตั้งใจทำ ขอให้ได้ทำ อย่าสรุปอย่าประเมินอย่าวิเคราะห์วิจัย ของที่เราทำนี้ไม่มีตัวตนละเอียดมาก แต่เราจะสัมผัสได้ด้วยใจด้วยตัวเราเอง คำว่ารู้ได้เฉพาะตน นะ ไม่มีอะไร ทำเพียรไปขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ถ้าเรา ไปนอนพักถ้ามันไม่หลับก็หาตัวรู้สึกตัวไป ตื่นขึ้นมาเราตื่นในท่าไหน ได้ยินเสียงฆ้องเสียงระฆัง เรารู้สึกตัวไหม เข้าห้องน้ำรู้สึกตัวไหม ถ่ายหนักถ่ายเบารู้ไหม เดินมาจากกุฏิถึงลานเดินจงกรมรู้สึกตัวไหม ให้ใส่ใจ อย่าไป อยู่กับความคิด นะให้อยู่กับ ตัวรู้สึกตัวหรือการเคลื่อนไหว กายเคลื่อนไหวใจรู้กายเคลื่อนไหวใจรู้ ทำง่ายๆ ธรรมะไม่ใช่ยาก ปฏิบัติได้ให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเวลา แต่ผลลัพธ์หรือ มรรคผล มันต้องอาศัยกาลเวลา ตามขั้นตอน นะ มันมีอยู่ในเราทุกคน ให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เดินให้ตรงทาง ทำจริงๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรู้สึกตัวไว้ นะ ถ้าเราลืมตัว เราก็จะถูกทุกข์ลาก เราก็จะหลงประเด็น นะ ไม่มีอะไรเพียร เผาบาปเพียรเผากิเลส เผาด้วยสติ สัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ชนะตัวเอง ให้ทนตัวเองให้ได้ ขณะหนึ่งขณะหนึ่ง ผ่านไปนาทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งแค่นั้นเอง ขอถึงความพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานปัจจุบันชาตินี้ทุกคนทุกท่านเทอญ